ตาลแค่นั้น
แค่นั้น ใส่ขี้หมูใส่กากน้ำตาลได้ไหม
มันไม่เชื่อเลย
มันไม่ทำอ่ะ
ครับถ้าเราบอกให้มันง่ายเลยมันทำมาหนึ่งสิบต้น วนไปวนมาอยู่นี่แหละมันก็จบ
แล้วคุย
อืม ไอ้เด็กปีไก่ได้ดิคน
ขี้ไก่ก็ได้ไหม
ได้
หมักไว้กี่วัน
ตัวนี้เขียนไม่ได้
นี่หมูแห้งใช่ไหม
หนึ่งกิโลต่อสิบลิตร
เขียนไม่ได้ สิบลิตรเนาะตาเนาะ
ครับ
ไอ้ไอ้ตาแห้งแล้วเป็น
เอา
แห้งแล้วเป็นก้อนอยู่ อ๋อ
เอานี่ก็นี่เลยใส่ไปในถังนี่เลยเลย ไอ้ถังนี่มันจะร้อยร้อย นี่เขาด้วยอย่าไปซื้อไอ้ตรงไหนที่เขามีมีแก๊ส
ไอ้ มีแก๊สบำบัดแล้วนะ
ถ้าทำ พวกพัฒนาที่ดินพอมาเห็นปุ๊บดิโอ้นี่แหละของจริง เพราะมันเห็นโอ้เป็นสวน
เราเรือทั่วเลย
ไม่
สองกิโลก็ได้
ไม่เอาที่บอกว่าหนึ่งกิโลน้ำสิบลิตรเนี่ยแล้วกากน้ำตาลต้องเท่าไหร่
ไม่ไม่ไม่ต้อง
หันมาตาหันมานี่
มันต่างยังไง
เนี่ยมันจะ
ตาหันมานี่
ไม่ต้องไม่ต้องเด็ดก็ได้ค่ะเออ
ต่าง
ตาหันมานี่
อืมพูดไปด้วย
จะไม่มีโรคไม่มี
อืม
แล้วถ้าปลูกเม็ดเนี่ยอายุยืน แล้วไม่ต้องเปลืองเงิน
ค่ะ
นี่เห็นไหม ลูกก็สวย
สวยแต่ปุ๋ยยังไม่เป็นมันมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยขยันเนาะ
มาขยัน
ไม่ขยันเนาะ นี่เห็นไหมดูว่าลูกใหญ่ๆเลย
ถ้าขยันนี่คือทั้งใส่รากด้วยฉีด
ถึงพื้นแล้วเรา ทำได้ไหม
ไม่มีกำลัง
ไม่มีกำลังจะได้ขาย
อ๋อ อ๋อ
เร็วๆยายอะไรเป็นคนทำ
แต่ว่าถึงไม่รดน้ำรอให้หน้าฝน
ก็ ได้เงินแล้วใช่ไหมล่ะก็หมดงานไปชิ้นหนึ่งแล้ว บริเวณล็อก เล็กๆเนี่ย ก็ได้แล้วสี่ร้อยก็ต้องเลือกเอา นี่อย่างสับปะรดนี่ ที่ฉีดทำไมมันไม่ได้เป็นไร
ได้
ใช่ไหมยายแกก็ทำภาษาแกเนาะ
อยู่บ้าน
มันเก๊กละ เลือกนี่เอา ถ้าต้นละ ต้นละ สี่สิบบาทสี่สิบบาทถ้าปลูกสักพันต้นหนึ่งก็เท่าไหร่
เขาจะเอาพันธุ์มาจากไหน
ก็ แต่ก่อนผม
แฟนผมไอเอาไปห่อไว้ในตู้เย็นอย่างดีมันมันมันชอบ
เป็นรุ่นโบราณเนี่ยนั่นน่ะ
เนี่ยอย่างเป็นพวกพริกพวกอะไรนี่ พวกชาวบ้านถ้ามันปลูกพริกขึ้นอย่างนี้เก็บเอาไปไว้
นี่ก็ซุปคาต้น
นี่อันนี้ก็ขิงอย่างนี้
อะไรยายพอละ
ถ่ายรูป
โอ้
ถ่ายรูป อ่า
เจ้าของแก้วกับเพลินเลยนะ
ใหม่ๆมันหอมเหมือนกลิ่นข้าวคั่ว
อ่า
นี่ก็
ให้มันให้มัน อมน้ำมัน
คือมีขยะอะไรก็ใส่ไป นั่นไปดูผม
พอเขาเขากินเสร็จแล้วก็
ทำ
นี่ก็ไปเอาไอ้เนี่ย
ทีละสามตัวสี่ตัว
เอาไอ้
ต้นไม้
เอาไอ้เศษลงสีเขาสองคืนอยู่สอง
เย็บผ้าเย็บอะไรเพื่อลูกทุกอย่าง
อืม แต่ก่อนเคยมี
อยู่นี่ที่มันหินเก่า
มันมีตอนกู้สหกรณ์นี่มาทำไอ้นี่แหละนี่มาเรื่องหมูนี่แหละ
ร้านนี้แหละ
มันเศรษฐกิจไอ้เงินตกต่ำใช่ไหมปีปีสี่ศูนย์หรืออะไรเนี่ยว่าปีที่
สี่ศูนย์นั่นแหละ
สี่ศูนย์นั่นแหละมันขายไม่ออกเสร็จแล้วเขาหลอกเพราะอะไรเขาทำนอกฤดูมะนาวกว่าจะสุกกว่าจะเก็บหมดนี่ก็หกเดือนใช่ไหมครับ ห้าเดือนนี่ก็หมดแล้วพอเดือนที่หกมันก็ดอกเพิ่งก็มีลูกแล้ว ถ้าเราไม่ใช้สารเคมีเนี่ยพวกนี้มันจะออกตามก็ ปีหนึ่งก็ออกสองครั้ง ไอ้พวกเขาที่ที่พากันให้เขาหลอกนะเพราะอะไร เพราะเขาบอกทำนอกฤดูแล้วมะนาวเป็นนอกฤดูตรงไหนอีก ก็มันหกเดือนแล้ว แล้วมันมะนาวเนี่ยมันจะบาง
ออก
บางบางครั้งมันก็จะมันก็จะออกทยอยกันไล่ไล่กันไปเรื่อย
ออกทั้งปีใช่ไหมตา
ครับออกทั้งปี
จะออกทั้งปี ไม่น่าเชื่อเลยออกทั้ง